สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม 2564 ข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์บางฉบับครับ ได้ออกข่าวที่สำคัญ ในการที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศ วาระแห่งชาติการปราบปรามการทุจริต รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็อ้างว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกง หนังสือพิมพ์ไปลงข่าวบอกว่า ป.ป.ช.ชุดใหญ่ครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ป.ป.ช.โดยคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลโฆษก ป.ป.ช.บอกว่า ป.ป.ช.ชุดใหญ่ได้พิจารณาคดีข้อกล่าวหา กรณีเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้เสนอราคาเกี่ยวกับการจัดซื้อคอมพิวเตอร์จำนวน 281 เครื่องของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญมูลค่า13 ล้านบาทเศษ และมีมติชี้มูลความผิด แก่เลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญและอดีตเลขานุการประธานศาลรัฐธรรมนูญ นะครับอันนี้ผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อ วันนี้บ่าย 2 โมงนะครับ ป.ป.ช.จะมีการแถลงข่าวผ่านซูม นะบอกว่า ทางเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญและอดีตเลขานุการประธานศาลรัฐธรรมนูญกระทำผิดต่อประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 คือผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐต้องระวังโทษจำคุก 5-20 ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาทและมาตรา 157 ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลที่ประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้แก่ ประชาชนองค์กรของรัฐที่ขัดแย้งกันในรัฐธรรมนูญเมื่อ ถูกชี้มูลว่ากระทำผิดในการเอื้อประโยชน์ในการจัดซื้อจัดจ้างคอมพิวเตอร์ 281 เครื่อง 13 ล้านบาทเศษแล้วเราจะพึ่งพาอะไรกันครับนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานอนหลับฝันดีอยู่หรือไม่ผมไม่ได้พูดเรื่องวัคซีนนะครับวันนี้พูดเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันลักษณะอย่างนี้แหละครับข้อมูลที่ลึกๆอย่างนี้ถ้าพี่น้องประชาชนรู้เบาะแสโปรดได้ส่งข่าวส่งเรื่องราวเหล่านั้นมาให้แก่พรรคร่วมฝ่ายค้านที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะที่จะทำการเปิดอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรในเร็วๆนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวพระออกบิณฑบาตโดย ใช้เทคโนโลยีปรับปรุงไอ้รถเข็นธรรมดาให้เป็นสกูตเตอร์ ท่านบิณฑบาตห่างไปกลับใน6 กิโลเมตร สำนักพุทธจังหวัดอ่างทองนะครับก็ บอกว่าทำตัวไม่เหมาะสมประพฤติไม่เหมาะสมได้ไปเจรจากับผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าอาวาสจนพระภิกษุรูปนั้นได้หยุดที่จะกระทำการใช้รถเข็นสกูตเตอร์ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ชุมชน จะต้องให้ความเห็นนะครับสถานที่ตรงนั้นสถานการณ์นั้นๆเหมาะสมหรือไม่ เพราะว่าการบิณฑบาต ญาติโยมอยากใส่บาตรห่างกันเกือบ6 กิโลเมตรนะครับพระสงฆ์ เมื่อมี สิ่งของที่ใส่บาตรเยอะก็ใช้รถเข็นล่ะใช้เทคโนโลยีใช้สมองในการที่ว่าเป็นแบบสกูตเตอร์ไม่ต้องเดินไม่ต้องนั่นไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้นะผมว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ เพราะพระพุทธศาสนาต้องตีความในทางที่เป็นไปได้ชุมชนอยู่ได้ไหมได้วิพากษ์วิจารณ์พระองค์นั้นวัดองค์วัดนี้หรือไม่นะครับถือว่าสำนักพุทธเนี่ย <laughs> มันเคร่งครัดกับเรื่องที่มันเป็นท่านะครับจับสึกพระสำนักพุทธหรือเปล่ามันเป็นปัญหาส่วนตัวผมเป็นเด็กวัดเก่าเคยถือปิ่นโตตามหลังพระนี่นะครับเดี๋ยวนี้ศีลวัดมันหาไม่ได้แล้วหลวงพี่ต้องทำเองนะครับการเดินไปเดินมามันไกลจนในที่สุดท่านก็ยอมรับครับว่าจะไม่ใช้สกูตเตอร์อีกแล้วจะไม่ใช้ลักษณะเทคโนโลยีที่ทำขึ้นมาเองจะเดินไปบิณฑบาตญาติโยมก็รอกันแล้วกันนะครับอย่าตีความจนเคร่งครัดพระพุทธศาสนาไม่ใช่สตาฟไว้อยู่ในตู้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับต้องปรับปรุงต้องตื่นตัวกับสถานการณ์เทคโนโลยีสังคมในปัจจุบันอยู่กันยังไงนะผมคิดว่าสำนักพุทธต้องไปเอากระจกส่องตัวเองหน่อยแม่สำนักพุทธเนี่ยถือศีลกี่ข้อไม่รู้ พระที่ออกบิณฑบาตท่านมีศีล227ข้อโยมนี่2โยมพวกเราเนี่ย5ข้อบางวันก็ไม่ถึง5ข้อเราขาดไป เอาคนที่มีศีลน้อยกว่าไปดูแลคนศีลมากเนี่ยมันจะเหมาะสมหรือไม่นะครับผมพูด2เรื่องครับวันนี้ครับเรื่องการปราบทุจริตที่ศาลรัฐธรรมนูญเองกับเรื่องพระออกบิณฑบาตโดยใช้เทคโนโลยีสกูตเตอร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ